เรากำลังจะทำอะไรกันลูก
เคสไปเดอร์แมน
เค้กสไปเดอร์แมนคูบลงไปในเค้กเลยดีไหมเอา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 ไหม
พี่ทีอยากจะเอาหน้าจุ่มเหรอ เอาจริงหรือเปล่า
อ่ะอันนี้อันนี้
มา
จมูกด้วยดิจมูก ไม่ได้เลยไม่ได้เลย อู้เองได้ไหมไม่ได้เลย
นี่ก็เปิดทิปเหรอโอ้ยมันต้องเปิดด้วยการถอดเสื้อครึ่งตัว ไม่เอาไม่เอาหิวแล้วครับ ลงไปหาอะไรกินที่มัน healthy healthy หน่อยดีกว่าไป อ่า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 รู้สึก active มากเลยเราอยากหาอะไรที่มันแบบมีประโยชน์ต่อร่างกายกินเธอทำอะไรอยู่อะ
เรากำลังจะเตรียมของให้ลูกทำเค้กวันนี้
โอ้โห เออเป็นไงลูกพ่อเหม็นกลิ่นเหงื่อไหมกลิ่นชายชาตรีของพ่อ
เตรียมอุปกรณ์แต่งหน้าเค้กอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะทำเค้กให้ลูกมาช่วยทำ
เค้กอะไร
เค้กสไปเดอร์แมน
จริงเหรอ
ใช่นี่ไงล่ะ
นี่คืออะไร
ตกของตกแต่งนี่ไง
ที่รักเราหิวอ่ะเธอมีอะไร healthy healthy กินไหม
มีแน่นอนอะ แต่เอาไปทำกินเองนะเพราะว่าไม่ว่างเลยจริงๆนี่
โอ้โหหุ้ยอะไรเนี่ย
น้ำมันรำข้าวคิง
น้ำมันรำข้าวคิงขวดเป็นแบบนี้เหรอ
สวยไหมล่ะ
อืมน้ำมันรำข้าวคิงเนี่ยมีประโยชน์เหมาะกับคน healthy healthy อย่างเราใช่ไหมลูก
ใช่ไหมคะ
ขอก่อนขออยากได้ไหมขอขอค่ะอ่ะพอให้
อ๋อทำตาปิ๊งด้วยทำตาปิ๊งทีนึงน้องพีหนูก้นเหม็นๆหรือเปล่าไปให้ป้าปุ๊กดูดิ
ขอแล้วไม่จะขาด
ไม่ใช่ป้าปุ๊กจะไปดูให้ว่าก้นหนูเหม็นหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวป้าปุ๊กจะเช็ดก้นให้ ป้าปุ๊กอุ้มไม่ได้ลูก
ยายทำอะไร
สไปเดอร์แมนไง
ขวดนี้เนี่ยนะครับเขามีสารที่เรียกว่าโอลิซานอลนะครับสารจากธรรมชาติที่เรียกว่าโดดเด่นที่สุดในขวดนี้ครับจะช่วยลดคอเลสเตอรอลที่มันไม่ดีอยู่ในร่างกายเราครับและมันก็มีอยู่แค่ในน้ำมันรำข้าวเท่านั้นเองนี่
แล้วขวดนี้เนี่ยนะเขามีวิตามินอ ีด้วยนะขวดเดียวเนี่ยทำได้หมดเลยเนี่ยเราทำกับข้าวให้ลูกกินแล้วก็ใช้น้ำมันรำข้าวอันนี้เหมือนกันขวดเดียวเนี่ยนะทั้งทอดหมักผัดย่างได้หมดครบเลยหรือว่าจะเป็นน้ำสลัดก็ได้นะจ๊ะ
อืม
อ่าช่วงนี้เธอรักษาสุขภาพเธอเอาไปเป็นน้ำสลัดสินี่
อืมดีงั้นเอาไปทำสลัดดีกว่าครัวจะได้ไม่เละเทะเนาะ
ต่อให้ทำอะไรก็ไม่เละเทะทั้งนั้นจ้ะเพราะว่าเขามีปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวที่เหมาะสม
แต่คือขวดเนี้ยนะครับปกติแล้วเนี่ยน้ำมันคิงเขาจะไม่ได้ใช้ขวดแบบนี้อันนี้นะครับมีเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่เท่านั้นเองวันนี้นะครับจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดเลยครับ
ใช่แล้วลายก็คือสวยมากคุณดูสิมันมีความเก๋คือถ้าวางอยู่ในครัวนะก็คือจะอัพให้ครัวเราด้วยนะดูมีสง่าราศีขึ้นมาเลย
ใช่ ใช่ใช่ อืม
นี่เรียบหรูดูแพงมีสองลายนะคะ
แต่ว่าลายเนี่ยมันจะสวยเท่ากับลายเค้กที่ลูกเรากำลังจะเพ้นวันนี้ได้หรือเปล่านั่นเองเธอว่ามันจะโอเคไหม
ไม่รู้ไม่ลองก็ไม่รู้นะ
เพ้นเค้กไหมคะ
อ่ะอ่ะ
เอาไหม เอาไหนใครอยาก paint เค้กยกมือขึ้น เย้ paint เค้กค่ะ ใครชอบน้ำมันรำข้าวคิงยกมือขึ้นเย้ไม่ยกอ่ะลูก
เย้ หนึ่งสี่เหรอ เนี่ยวันนี้หาซื้อเหมือนกันไม่มี
หนึ่งสี่ใช่ไหม
เออ
ไม่เมื่อวานเนี้ยถ่ายไปอ่ะ
บีมบอกเลขอะไรวะ
หนึ่งสี่จ้า
ตึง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 
น้องพีนี่มันได้จริงๆเลย เรากำลังจะทำอะไรกันลูก
เคสสไปเดอร์แมน
เค้กสไปเดอร์แมนถูกต้อง เรากำลังจะแต่งหน้าเค้ก อันนี้คืออะไรหนูรู้ไหม
ครีม
ครีม
มันคือครีม
ครีม
ตรงนี้เห็นไหมตรงเป็นกรวยเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดนะลูก เสร็จแล้วเราก็จะบีบลงไปอย่างเงี้ย ครีมก็จะไหลออกมาเหมือนดินสอเลย เข้าใจไหมครับ
เจอเหรอ
ใช่ เหมือนดินสอเลย หนูรู้จักดินสอไหมลูก เอาเก็บสไปเดอร์แมนก่อน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่เรากำลังสร้างรูปอะไรอยู่ลูก อ่ะน้องพีลุยของตัวเองสิ
อ่าน้องพีน้องพีเลือกสี
หนูต้องอย่าแหย่มัน หนูต้องอย่าให้โดน อย่าให้โดน หนูต้องยกสูงสูง
อะไรอะลูกเดี๋ยวหนูต้องคิดก่อนว่าหนูอยากได้อะไร
นี่มีบอลลูนด้วยเห็นไหม
อะไรอ่ะ
แบบเอาเป็นรูปอะไรดี
เอาเป็นรูปสไปเดอร์แมน
มันมีว่ามันกระจุกอยู่ตรงกลางเยอะไปไหมลูก
เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งบีบเพิ่มอย่าเพิ่งบีบเพิ่มพ่อปาดอยู่เนี่ย
เราไม่จะมีแล้วนะ
สูงสูงหน่อยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
มือต้องนิ่งๆนิ่งๆลูก นิ่งๆ ดูซิมันเป็นเรนโบว์
เราเอาสีอื่น
อ่าสีอื่นเลยมาสีอื่นดีกว่าโอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย my god
และคืออะไร
อันนี้แปะเหรอ
เรียกว่าสไปเดอร์แมนคุณโคลบิทำคาราโฟแล้วไหม
นี่นี่นี่
หนูไปคุยกับพ่อหนู
โคโคลบิทำคาราโฟแล้วไหม คลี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 
น้อง ครีมใช่ไหมหนูพูดว่าครีมใช่ไหมไม่ได้พูดว่าครีนะ
คลี ก็คือ good
อ่านี่มาแล้วโรยโรยได้
คลีคลีเลย
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
โอเค
น้องพี มันจะสวยเหรอลูก
ได้ จะเสียเพราะว่ามีคาราโฟไง
อ๋อมันมี colorful เนาะมันเลยสวยเนาะ
ตุ๊ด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 เอาอีก
กัดลงไปนี่คือช็อกโกแลตเต็มปากแล้วเนาะ
ได้เลยเอายาโลอีก
โอเคจบเลย
ไปไกล ไปไกล
วาง
เฮ้ยทำไร
ไปมาด้วย แกะให้หน่อยได้ไหม
ไม่แกะมันเละไปหมดแล้ว
แล้วก็เขียนแล้วต่อ
หรือเอาไหน จะวางตรงนี้เหรอ อ่ะแล้วแต่วางเลยลูก เฮ
นี่ไง้
ยเดี๋ยวเสื้อเราต้องเอาไปซักสามวันเลยนะ
ก็ตักก็ก็ตักเขาได้
ถ้าพี่ทีนะแก้มเลอะนะเป็นไงอยากเห็นป่ะ
ไม่ตั้ง
อ่าโอเค
เขาไม่ได้เอา
ห้ามแหละ
rocket แล้วเอา rocket like
เฮ้ยน้องพี่ น้องพี่อย่าพึ่ง
It's stuck It's stuck It's stuck เขาไม่มีอะไรเก็บรับ
พ่อพ่อเคยมีความฝันปะว่าแบบเฮ้ยอีกหน่อยลูกโตขึ้นอ่ะจะทำรายการแบบที่แบบลีเดียให้ลูกเขาทำแบบ
แล้วก็เอาเขาออกมา
ทำขนม
แล้วก็เอาเขาออกมา
น่ารักน่ารักอ่ะแล้วก็คิดว่าลูกเราน่าจะแบบ
เอาเขาเอาเขาออกมาเลยนะ
แล้วดู
อ่ะพี่ทีเอานี้ด้วย
นี่คือแค่การแต่งหน้าเค้กเท่านั้น
อ่ะ
ดูไปแล้วมาสิ
โอเค
ไปแล้วไปก็ตามดีไป
พอแล้วไม่ดึง
ได้ลูก
ได้ไหม
แล้วนะ
จะ
พอแล้วลูก
จะไปบอยช็อป
อ่ะโรย
เอาไปล้าง สไปเดอร์แมนไปทำอะไรมา
อ่ะ
นี่น้อง น้องพี
มามีว่ามามีมามีว่าหนูไปถอดเสื้อออกก่อนดีไหม
จะทำต่อไหม
ทำต่อ
ทำต่อต้องถอดเสื้อ
โอเค
โอเคหยุดชูมือขึ้นชูมือขึ้นฟ้าชูมือขึ้นฟ้า
รู้อยากกันไปแล้วไปเอา
ได้
พิธีมันเละแล้วเห็นไหมเนี่ย
พี่พอ
อยากกินอ่ะ
รอครับเราต้องให้กรรมการตัดสินก่อน
เอาหน้า คูบลงไปในเค้กเลยดีไหมเอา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 ไหม เอาไหมอ่ะอ่ะเอาเลยอ่ะมาเอาหน้าจุ้มลงไปในเค้กเลยอ่ะพอให้จุ้มลงไปเลย
ไม่เอา
ไม่ได้ไหม
สไปเดอร์แมนมันเลอะไปหมดแล้วเนี่ย เอาหน้าตัวเองเนี่ยจุ้มลงไปจะได้รู้ว่าสไปเดอร์แมนเขารู้สึกยังไง อยากรู้ไหมว่าสไปเดอร์แมนรู้สึกยังไงอ่ะกล้าไหมลูก
ไม่อยากดูไม่
กล้าไหม
ไม่กล้า จุ่มลงไปได้ไหมอ่ะ ไม่รู้
ทำอะไร
ดูแบบนี้เลยดูเข้าไปเข้าไป
พี่ทีอยากจะเอาหน้าจุ่มเหรอ
เออ
เอาจริงหรือเปล่า
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เลยพ่อเองพ่อเองพ่อทำให้พ่อชอบ
มา ทำเองนะทำเองนะ เละเทะมากเลยอ่ะ
ใครมาได้มาล็อกแขนน้องพีไว้ดิ
ไม่เอานะ
ปล่อยกัน
น้องพี
อ่ะเดี๋ยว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 
น้องพี จับน้องพีไว้ดิ
พาน้องบี No สไปเดอร์แมน
อ่ะยังอยากทำไหม เอามา
ไม่เอา
เอาไม่เอานะโอเค
มือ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 เขาเขาจะดีเบอร์ดีเบอร์เขาเขา stuck in the mud เขาไม่เอามือนะพี่พี่พี่
เข้าตาเหรอโอ้ยลูกเข้าตาไหม
อะไรมาเช็ดหน้าให้ลูกเนี่ย
อยู่เฉยอยู่เฉยเมื่อกี้เห็นมันมองอะไรปะ
เราต้องเอาสไปเดอร์แมนฟรีก่อน
ไม่เอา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 
เออเออเออ จะไปพ่อเหรอ จะไปพ่อเหรอ
ใช่
ว้ายเดี๋ยวละว้าย
อืม
ไม่ไม่ไม่
หลับตาหลับตาไว้หลับตาไว้โซน้องพี่กลายเป็นซันตาคลอสเลยโอเคแล้ว
เสียใจเลยอ่ะ จมูกด้วยนะจมูก ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ จริงเหรอ
พอแล้วลูก
ไปแล้วไป ดีโบดีโบแล้ว
ดีฟดีฟลงไปแล้ว
เรียกจับมือ พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาไม่เอาพี่พีก้าหรอไม่กล้า
ขาดมามีเท่านั้นครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับเราเลย
ทุกคนคงจะไม่ได้เห็นแน่นอน
อะไร
เราจะเอาแล้วเราจะเอา
ที่รักวันนี้เธอ
เราเราจะเอา
เราจะเป็นเราเป็นคนที่จัดการให้มันเรียบร้อยอยู่
ได้ได้ลูกอยู่เฉยลูกอยู่เฉย
เราเราจะเอาสไปเดอร์แมนออกด้วย
พ่อหยิบให้พ่อคิดว่าตอนที่สไปเดอร์แมนออกมาจากร้านค้าเขาคงไม่คิดว่าเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้
เขาไม่ต้องเราเขาต้อง
ได้ค่ะ
wash up
ใช่เขาต้องไป wash up เลย
เราเราเรา
ไอวาสวยจัง
เราจะใช้ทิชชู่เปียก เราจะใช้ทิชชู่เปียก เออ insert ไป เราจะใช้ทิชชู่เปียกมันไม่ใช่
นี่ไงล่ะมันเช็ดให้อยู่นี่ไงลูก
เปื้อนมา
พี่นุชนะครับดูแลกันมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบตอนนี้สี่สิบสี่ สี่สิบสามก็ยังดูแลต่อไป
มาไปล้างมือ
มีจะหล่นเนี่ย
เออมันจะหล่นนี่แหละ
สไปเดอร์แมนนะครับเป็นฮีโร่ที่เข้ามาช่วยตอนที่ระหว่างที่แบบเมืองมันพังนี่คือเมืองครับส่วนสไปเดอร์แมนอยู่ตรงกลางก็คือแบบท้อแท้พักพักผ่อนอยู่ตรงกลางนี่คือคอนเซปต์ของเราเค้กซูเปอร์ฮีโร่ นี่คอนเซปต์นะนี่คอนเซปต์ซูเปอร์ฮีโร่นะแบบลงมาแล้ว landing
เดี๋ยวมือเลอะ คอนเซปต์ของเรานะคะก็คือโลกเนี่ยมีสันติสุขอยู่แล้วแต่ว่าก็คือเกิดมีสัตว์ประหลาดเนี่ยมาบุกโลกและสไปเดอร์แมนเนี่ยก็ลงมาช่วยเคยดูซูเปอร์แมนมาที่แบบยิ่งช่วยคือไม่ช่วยดีกว่าแล้วก็คือ โลกพังอ่ะ นี่ก็คือคล้ายๆกันแต่อันนั้นพังกว่าอันนี้พังน้อยหน่อยแต่ก็พังอยู่ดี
อ่ะเราย้อนกลับมานะครับถึงเรื่องความสวยงามของหน้าเค้กเทียบกับลายที่อยู่บนขวดของน้ำมันรำข้าวคิง
พิธีมานี่แล้วโลก
ก็ถึงตรงนี้ก็คงต้องยอมแพ้นะครับ
โหเอาอะไรมาจะคิดว่าจะชนะเขา
เรา
ตั้งแต่แรกก็ต้องแพ้แล้วไหม
ขอขอเราเช็ด
อย่าให้เจอนะไอ้คนคิดไอ้กิจกรรมอะไรแบบเนี้ย
มามี
มันไม่เกี่ยวหรอกกิจกรรมเขาสร้างสรรค์แต่เธอไปทำลายศิลปะ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าโอลิซานอลนะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่างกายถ่ายแม่หน่อยแม่มีความเห็นนะ แม่พูดว่าอะไรนะฮะ อ๋อเหรอ โอเค
ต้องเชื่อมามาม่านะเพราะมาม่าจบฟู้ดไซน์
หมาหมาจบ food sci แล้วเป็นนักวิจัยอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งลูกโตก็เลยบอกออกมาบอกให้ลูกหาเลี้ยงดีกว่า
ใช่ <laughs>
โอเคอ่ะถ้าคุณดูจนถึงตรงนี้นะครับคุณก็จะมีคำตอบเลยว่าตอนนี้มันสนุกแค่ไหน
มามีทำไมมามียังไม่เอาน้ำร้อนด้วย
สนุกไหมวันนี้ สนุกมากไหมวันหลังเล่นอะไรกันแบบนี้อีกไหมลูก
ครับ
สวัสดีครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าไหนพูดสิลูก
เจอไหมคลิปที่ได้ครับ
นึกแต่เรามาปิดคลิปกันดีๆจริงๆกันสักทีนึงกัน
ขอบคุณ อ่าขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้น้ำมันรำข้าวคิงนะคะเขาออกแบบขวดสวยๆแบบนี้นะคะช่วงเฉพาะช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นนะคะอย่าลืมไปซื้อมาตุนกันไว้เลยนะคะเพราะว่าวางในห้องครัวรับรองว่าห้องครัวคุณจะดูดีมีราคามีระดับอย่างแน่นอน
ใช่ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามดู Beam Oil Channel จนจบคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
บาย
บ๊ายบาย พี่ทีไปแล้ว พี่ทีไปอาบน้ำเลยอะคิดว่า
Peekaboo.
อีกทีนึง ทำแบบทำหน้าทำหน้าหล่อเลยนะทำหน้าหล่อปิกาบู one two three
Peekaboo.
อันอย่างงี้ทำหน้าโกรธปิกาบู one two three
Peekaboo.
ทำหน้ายิ้มปิกาบู one two three
เฮ้ยทำเป็นเรื่องแบบ พาสเทลอะแบบเกาหลีเกาหลีอะโอเคนะ
ไม่ต้องมาออกความเห็นเลยไปแก้ของตัวเองไป
อันนี้มันคือแม่งต้องผ่าตัดศัลยกรรมอะ
เฮ้ยฉันทำได้อยู่นะ
มันไม่มันไม่ happy มามี
โอ้โห เดี๋ยวพ่อพ่อจะเขียนชื่อน้องพีให้
อันนั้นชื่อเราพี่เหรอพ่อพ่อ
ใช่สิลูก
แล้วทำไมชื่อเราพี่เป็นแบบนั้น
ต้องมองจากมุมท็อป
แล้วทำไมมันตลกจังเลย
สวยลากไส้มันคืออย่างนี้นี่เอง